สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูวิธีติดตั้งชุดลากเรือ ISUZU MU-X สองพันสิบสองถึงสองพันสิบเก้า กันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ยกเลยค่ะ นำชุดลากเรือยกทาบกับตัวรถเลย โดยที่ขายึดจะอยู่บริเวณคัสซีของตัวรถค่ะ ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วเรามาเริ่มขันน็อตกันเลยค่ะ ใต้คัสซีจะยึดน็อต เอ็ม สิบ คูณ สี่สิบ พร้อมแหวนข้างละสองตัว ในรถเนี่ยจะมีเกลียวตัวเมียให้อยู่แล้ว และทำเหมือนกันทางด้านซ้ายขวาเลยค่ะ ด้านข้างคัสซีจะใช้น็อตยึดข้างละสี่ตัวค่ะ เอ็ม สิบสอง คูณ สามสิบ พร้อมแหวนขันเข้าไปได้เลย โดยคัสซีด้านซ้ายและด้านขวาจะยึดเหมือนกันค่ะ ข้างละสี่ตัว หลังจากใส่น็อตครบแล้วให้วนกลับมาเช็คน็อตทุกตัวอีกรอบค่ะ ว่าขันแน่นไหมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เสร็จแล้วนำชุดหัวบอลเข้ามาใส่ตรงกล่องกลางได้เลยค่ะนำสลักล็อกเสียบเข้าไปและนำกิบล็อกล็อกให้แน่นค่ะ และเราจบที่ขั้นตอนสุดท้ายขันน็อตอลูมิเนียมด้านใต้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยงานติดตั้งชุดลากเรือ MU-X สองพันสิบสองถึงสองพันสิบเก้า ของ LWN สี่ คูณ สี่ ปังสุดแข็งแรงติดตั้งง่ายและไม่ต้องดัดแปลงอะไร ขอบคุณมากๆเลยค่ะ